กระแมมกระโดดทำไม ปีเตอร์ พอแล้วลูก ห่วงมาก ห่วงแม่มาก พอแล้ว พอแล้ว จานไปเลย อานสอนนะคะ อานสอนสวยมากเลยค่ะ น้องตัวใหญ่มากเลยค่ะ ปีเตอร์ พอแล้ว เออเขาไม่มาหรอก พอแล้วลูก มันไปแล้ว เขาห่วงแม่นะคะ ตัวอื่นมาใกล้แม่ไม่ได้นะคะ เขาจะห่วงแม่นะคะ ตัวอื่นเดินมาหาแม่ไม่ได้นะคะ เขาห่วง ตัวนี้เป็นไทยหลังอานสีแดงเม็ดมะขามนะคะ อานสอนค่ะ อานเป็นลูกศรเลยค่ะ กำลังผัดขน ขนกำลังร่วง ไม่ อย่าทำแม่ อย่ากอด เขาจะกระโดดกอดนะคะ ตัวเองตัวใหญ่ๆ กระโดดทีแม่ล้มเลย กินน้ำ เห่าเยอะกินน้ำ ข้อเขาจะปูกระเบื้องครึ่งหนึ่งนะคะ ปูหมดไม่ได้ เพราะว่าถ้าน้องหมาเดินกระเบื้องเยอะ จะทำให้ขาหลังแบะไม่สวยค่ะ นอนแล้ว ปากมอมหางดาบนะคะ เล็บดำ หูดำ ลิ้นปานนะคะ ตอนนี้